สวัสดีครับ พบกับผมช่องภูผาพาลุยสวนนะครับผม ตอนนี้ปลูกกล้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ปลูกกล้วยแปลงไงนะครับผม ต้องขอขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมเข้ามารับชมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับ แกบ แกบกบอย่างดีนะครับท่านผู้ชมครับ แกบปก อ่าปกคุ้ม หญ้านะครับผม ปกคุ้มหญ้า ที่จะขึ้นน้ำบริเวณโคนลำต้นนะครับ โคนลำต้นของนอนะครับผม กันหญ้าได้นะครับ เรื่องแกบนี้ครับ ถ้าเราจะเตรียมเตรียมหลุมปลูกครั้งแรกนะครับผม กับผมขอแนะนำไป เอ่อ มี ปุ๋ยคอกมีปูนขาว กับแกลบนะครับผม หรือว่าจะขี้ไก่ก็ได้นะครับแทนปุ๋ยคอกนะครับ สำหรับการ เตรียมหลุม ปลูกกล้วยหอมเฮาเนี่ยนะครับ ในการเตรียมหลุม เอ่อร่องพื้นนะครับผม ร่องพื้นหลุม เพราะว่าที่ผมปลูกก็เป็นงานเร่งด่วนนะครับผม งานเร่งปลูกให้ ให้เสร็จ ก่อนฝนจะมานะครับผม บ่แน่ฝนอาจจะมา พอเป็นเวลาปานใดนะครับ เห็นแดดๆจังซี่นะครับ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่า ผมเป็นหยังคือบ่ใส่ปุ๋ยคอกขี้ไก่นะครับ เพราะว่าบ่มีเวลาไปหานะครับท่านผู้ชมครับ บ่มีบ่มีเวลาไปหาปุ๋ยคอกนะครับ ถ้าไปซื้อกับเพิ่นก็ก็แพงนะครับผม ราคาแพงเลยครับปุ๋ยคอก ถ้าตกสอบหนึ่งก็สอบละห้าสิบนะครับผม ตกสอบหนึ่ง กระสอบละห้าสิบบาทนะครับ กระสอบถุงหัวอาหารนี่ครับผม ห้าสิบบาท แต่ว่าเฮา หามาใส่ที่หลังก็ได้นะครับผมปุ๋ยคอกนะครับ หามาใส่ อ่า เร่งให้ เร่งให้รากมัน แตก แตกออก หลายๆนะครับผม เรื่องเรื่องสรรพคุณของปุ๋ยคอกนะครับ มีประโยชน์หลายอย่างนะครับผมเรื่องปุ๋ยคอกนะครับ ทำให้ใบเขียว สร้างลำต้นได้ แข็งแรงนะครับผม มีปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่นี่ครับ หลักๆเลยครับ เรื่องปุ๋ย ชีวภาพนะครับ ถ้าเราปลูกอินทรีย์ได้นี่ แจ๋วเลยนะครับผม เรื่องทำการ ในการปลูก กล้วยเฮาครับ สำหรับสุดท้ายแล้วก็บ่มีอะไรนะครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ ไล่ปลูกหน่อกล้วยคือเก่านะครับผม ได้ทำการขุดเอานะครับ ปกติเราจะ ใส่เครื่องเจาะนะครับผม ใส่เครื่องเจาะหลุม สุดท้ายนี้ก็บ่มีอะไรนะครับท่านผู้ชมครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับผม ที่ท่านผู้ชมเสียสละเข้ามารับชมนะครับผม เสียสละเวลาเข้ามารับชมนะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม